นี่คือแก้วน้ำทรงสูงแปดเหลี่ยมขนาด สามจุดห้า นิ้วค่ะ มีให้เลือกสี่สี ดำใส ใส เขียวใส ส้มใส และรุ่นนี้ที่เขาเคลมว่าตกไม่แตก เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันค่ะว่าจะตกไม่แตกจริงไหม โดยตกจากความสูงที่ หนึ่ง เมตรค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรามาดูกันว่า ไร้รอยร้าวค่ะ
Perfect!
สรุปว่าตกประมาณนี้จะไม่แตกนะคะ รุ่นนี้จุได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร ปากแก้วกว้าง แปดจุดห้า เซน สูง สิบสาม เซนค่ะ ใส่ร้อนใส่เย็นได้ เข้าเครื่องล้างจานได้ แต่ไม่แนะนำให้เข้าไมโครเวฟนะคะ และวัสดุคือฟู้ดเกรด ปลอดภัยเมื่อใช้กับอาหารและเครื่องดื่มค่ะ